สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะมาเริ่มปรับเปลี่ยนเว็บของเรากันเลยนะครับ ในกรณีที่เราทำการติดตั้งไปแล้วนะครับ ติดตั้ง WordPress ไปแล้วเนาะจดโดเมนเช่าโฮสต์เรียบร้อยทำการติดตั้ง WordPress แล้วนะครับ แล้วก็ผมได้แนะนำส่วนต่างๆนะครับ ในวิดีโอที่แล้วไปแล้วนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่รู้นะครับมันคืออะไรนะครับ ลองไปดูได้นะครับอ๋อตรงนี้นะครับเขาก็จะมีแจ้งมานะครับ ว่าตอนนี้มีอัปเดต1อันนะครับ คืออะไรนะครับ ลองคลิกเข้าไปดูได้นะครับ เขาก็จะแจ้งมานะครับ ว่าตอนนี้มีอะไรอัปเดตนะครับ พอเข้ามาดูแล้วนะครับก็ไม่เห็นมีอะไรอัปเดตนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องลอง refresh ดูหนึ่งรอบ ตึ้ง โอเค ก็ไม่มีอะไรนะครับ อ๋อ อัปเดต translation นะครับ ตรงนี้นะ ก็ลองคลิกดูนะครับ อันนี้ก็เป็นอาจจะเป็นอัปเดตในส่วนของตัวภาษาไทยนะครับ ที่ผมได้ทำการ ติดตั้งไว้ ในวิดีโอที่แล้วนะครับ ก็คือเว็บของเราสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้เนาะ โอเค นี้เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการ เปลี่ยนรูปแบบหน้าตาเว็บเราเลยดีกว่านะ ตอนนี้หน้าตาเว็บเราเป็นแบบนี้นะครับ เว็บนี้นะครับผมตั้งใจไว้ก็คือเป็น PDF ไฟล์นะ ขาย PDF ไฟล์นะครับ ก็คือ มาดูกันเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวอธิบายไปก็เดี๋ยวจะได้ทำอยู่ดีนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ว่ามีวิธีการยังไงเนาะ อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการติดตั้งธีมกันก่อนเนาะ ไปที่ Appearance นะครับ เลือกที่ธีมนะครับ แบบนี้เนาะ ก็จะเป็นธีมฟรีนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นธีมเสียเงินนะครับ ทั้งนี้นะครับ ถ้าใครจะใช้ ธีมที่เสียเงินนะครับ ก็ข้อดีของเขาก็คือว่าจะปรับตั้งค่าได้เยอะกว่านะครับ ปรับตั้งค่าได้ละเอียดมากๆนะครับ แต่ว่า คอร์สนี้นะครับ หรือว่าวิดีโอนี้เนาะ ก็จะเป็นแบบธีมฟรีเลยเนาะ ก็คลิกที่ Appearance นะครับ ธีมเนาะ แล้วก็ไปที่ Add New นะครับ แบบนี้เนาะ ตรงนี้นะครับเป็นธีมฟรีทั้งหมดนะครับ ที่เราสามารถใช้งานได้นะครับ แต่ว่าเพื่อนๆหลายท่านนะครับ ที่ ได้ทำการติดตั้งธีมฟรีไปแล้วนะครับ ก็ยังงงสงสัยอยู่นะครับ ว่าเอ๊ะทำไมพอเวลาเราติดตั้งไปแล้วนะครับ หน้าตามันไม่ได้เป็นแบบนี้เลยนะครับ ทั้งนี้นะครับก็เพราะว่าปกติธีมพวกนี้นะครับ หรือว่าธีมที่ให้มานะครับ บางธีมเนี่ยไม่ได้มีรูปภาพมาให้ด้วยนะครับ ไม่ได้มีรูปภาพที่ แถมมาด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยพอเวลาที่เรา ติดตั้งไปแล้ว หรือว่าเราใช้งานเปิดใช้งานเนี่ย เนื้อหารูปภาพหรือว่าอะไรต่างๆ ข้อมูลต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้มาด้วยนะครับ ดังนั้นมันก็จะเป็นอะไรโล่งๆนะครับทำให้เราแบบ ติดแล้วไม่เห็นเป็นแบบนั้นเลยก็เลยจะติดตั้งใหม่นะครับ จริงๆแล้วก็ได้ประมาณนี้ แต่ว่าต้องดูในส่วนของตัวคู่มือของแต่ละอันด้วยนะครับ ของผมเองนะครับก็จะใช้ธีมนี้นะครับ Astra นะครับ ASTRA นะครับ Astra นะครับ เป็นนี้นะ เป็นหลักนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นหลักๆเลยนะครับ ในวิดีโอนี้เนาะ ก็ทำการคลิก install ไปนะครับ แบบนี้ ระบบเขาก็จะทำการติดตั้งให้เรานะครับ ติดตั้งธีมนะครับให้เรานะครับ ข้อดีของธีมนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นกันเนาะว่าเอ๊ะมันมีประโยชน์ยังไงนะครับอ่ะอันนี้ install เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กด active ไปนะครับ ก็ถือเป็นธีมที่ใช้งานง่ายนะครับอ่ะมาดูกันเนาะตอนนี้นะครับเขาก็จะกลับมาในส่วนของตัวหน้าธีมนะครับนี่นะครับธีมพวกนี้เราไม่อยากใช้งานแล้วนะครับอ่ะตอนนี้นะครับธีมเป็นแบบนี้อยู่เนาะเราก็ลอง refresh ดูนะครับเขาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ บอกอ้าวไม่เห็นสวยเลยโหคนสอนหลอก <laughs> ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่มันยังไม่เสร็จนะมันยังไม่เสร็จ ก็มาที่ตรงนี้นะครับ อันนี้คืออันที่ไม่ได้ใช้นะ อันไหนที่ไม่ได้ใช้นะ ก็กด delete ไปเนาะเครื่องจะได้ไม่หนักนะครับเบาๆกันเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้นะครับ กด delete ไปเนาะทั้งนี้นะครับในกรณีที่ตัว WordPress เองนะครับเขามีการปรับแต่งหรือว่ามีการอัปเดตขึ้นมาใหม่นะครับเขาก็จะมีธีมพวกนั้นนะครับมาให้เราด้วยอีกรอบหนึ่งนะครับโอเค ตอนนี้นะครับก็คือจะเป็นของเราอันเดียวแล้วนะครับ อันนี้ไม่ใช้ก็ปิดไป อันนี้ก็ name active visit site อันนี้ก็ปิดไปนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาเลือกที่ตรงนี้นะครับ Astra Option นะครับ ตึ้งพอคลิกเข้าไปนะครับ ระบบเขาก็จะทำการเปิดอีกหน้าหนึ่งขึ้นมาให้เรานะครับ เพื่อที่จะแบบว่าเป็นประโยชน์มากๆนะครับ ให้เรามาทำการนี่ครับเลือกตรงนี้ครับ install import plugin นะครับ กดตึ้งไปนะครับ เขาจะทำการ active แป๊บหนึ่งนะ activating ไปสักครู่นะครับ ตอนนี้เขากำลังทำการติดตั้งให้เราอยู่นะ ทั้งนี้นะครับในส่วนของตัวหน้านี้นะครับ ก็สามารถแก้ไขในส่วน header builder ได้นะ logo set color font family นะครับ sidebar option พวกต่างๆเนี่ยเซตจากตรงนี้ได้นะครับอ่ะโอเค ในส่วนนี้นะครับเขาก็บอกว่า select page builder นะครับ ของผมก็หลักๆเลยนะครับ ก็จะใช้เป็น Elementor เนาะตัวอื่นนะครับก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับเพราะถ้าอย่างนั้นถ้าสอนไปนะครับ ก็จะงงนะครับ คือผู้สอนงงเอง <laughs> อันนี้ผมใช้ Elementor เป็นหลักเนาะผมก็กดตึ้งไปนะครับแบบนี้นะครับ มีเอฟเฟกต์ตึ้งด้วยนะครับตัวนี้นะครับก็จะใช้งานกับ Elementor นะครับ สามารถใช้งานได้ทุกธีมนะครับ ยกเว้นธีมไหนที่เป็นพรีเมียมนะครับพรีเมียมนะ ใช้ไม่ได้นะ ถ้าจะใช้ต้องใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าต้องซื้อนะครับซื้อเป็น Agency License นะครับ ก็สามารถใช้งานพวกนี้ได้นะครับ ซึ่งของผมก็มีอยู่เหมือนกันเนาะนี่ก็เป็นธีมนะครับ พวกนี้ก็จะได้ธีมแบบนี้เลยเนาะชอบใจอันไหนนะครับ Learn Dash นะครับ Academy พวกนี้ก็เป็นลองคลิกเข้าไปดูได้นะครับเนี่ยเขาก็จะมีหน้าตัวอย่างมาให้เราดูนะ หน้า Home เป็นแบบนี้ อ้าวคลิกไม่ขึ้นซะอย่างนั้น ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยหน้า Home เป็นแบบนี้นะครับ อ๋อเขา preview ฝั่งนี้นะครับ อ๋อผมเข้าใจผิดเอง <laughs> หน้าคอร์สเป็นแบบนี้นะครับ ทั้งนี้เนี่ยพวก plugin ต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีมาให้ด้วยนะ เนี่ยก็จะดูสวยดีนะครับ เขาก็ออกแบบไว้ดีเลยนะครับ บางทีเนี่ยเว็บไม่เสร็จเพราะว่าออกแบบกันนี้นะครับ ออกแบบกันนานนะครับ ปรับตรงโน้นแก้ตรงนี้ อันนี้ไม่เอา อันนั้นไม่ใส่นะครับ สรุปสุดท้ายก็ไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าติดตรงออกแบบอย่างเดียวนะ แบบนี้นะครับ สมมุติว่าเอ๊ะอันนี้มันก็ดีนะ แต่มันอาจจะไม่เหมาะกับเว็บเรานะ อะไรเงี้ยครับ ก็สามารถเลือกได้นะ นี่อันไหนดีนะ พวกร้านอาหารก็มีนะครับ หรือพวกเป็นโยคะ พวกนี้ก็มีนะ เนี่ยขายอาหารขายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะครับ ผมถือว่าในส่วนของตัวฟรีนะครับ เราสามารถเลือกจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าไม่กดเป็นพรีเมียมอย่างเดียวนะครับ ถ้าเลือกเป็นฟรีไปอย่างเดียวเลยนะครับ ก็จะเห็นแต่ฟรีอย่างเดียวเลยนะครับ ทำให้เราเนี่ยสามารถตัดกิเลสนะครับ อันที่แบบว่าเสียตังค์ออกไปได้นะครับ <laughs> ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ลองเลือกดูนะครับ อันนี้เนี่ย แต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปเลือกกันนะครับ ก็อยากจะให้ทำตามผมไปก่อนเนาะ เพื่อที่หนึ่งก็คือจะได้เข้าใจนะครับ ว่าแต่ละส่วนเนี่ยมันมีวิธีการปรับแต่ง มีวิธีการแก้ไขยังไงนะครับ จะได้เอาไปปรับแต่งกันได้เนาะ ก่อนที่แบบว่าจะเอาไปใช้งานเนาะ แล้วก็ค่อยไปปรับแก้เนาะ นี่ เต็มหมดเลยนะครับ ร้านหมอฟันก็สามารถทำได้นะ เป็นสวนก็ได้นะ อันนี้เป็นพวกท่องเที่ยวอะไรพวกนี้ก็ทำได้นะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ย เกี่ยวกับรถก็มีนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็จะทำต่อไปนะครับ เนี่ย เป็นพวกอสังหา construction อะไรเงี้ย co-working space อะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้นะครับ สวยเลยนะครับ อันไหนดีนะครับ อันนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้อันนี้เลยนะ Simply Natural <laughs> อ่านถูกไหม <laughs> ก็เรียกอันนี้ไปนะครับ เขาก็จะบอกนะครับว่าหน้า Home เป็นแบบนี้นะ หน้า About Us เป็นแบบนี้นะ หน้า Contact Us เป็นแบบนี้นะ อะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการปรับแต่งได้เนาะ อันไหนไม่เอาก็เปลี่ยนนะครับ อันไหนใช้ก็ใช้ของเดิมได้เนาะ ความตั้งใจหลักของผมก็คือขายดิจิตอลไฟล์นะ อันนี้ก็จะเป็นเว็บที่ขายของเหมือนกันเนาะ ใช่ไหม ใช่ นี่มีของขายด้วยนะครับ เราก็เลือกแบบนี้เนาะ จากนั้นนะครับเราก็ให้มาเลือกตรงนี้นะครับ import complete site นะครับ แล้วก็กด import ไปเลยนะครับ จากนั้นก็คอยเขาสักนิดนึงนะครับ โอ้ last step นะครับ I am WordPress นะครับ I am ผมเลือกเป็น beginner แล้วกันเนาะ build site for myself นะครับ my company เนาะ ก็กด advanced option มีอะไรนะครับ import ตึ๊ดๆๆโอเค อันนี้เอาด้วยนะ ก็กด next ไปนะครับ Submit and start import อ๋อ อันนี้เขาจะเอาชื่อกับอีเมลนะครับ เป็น opt in นะครับ มีอะไรเขาจะส่งเมลมาให้เรานะครับ ผมก็บอกว่า skip ไปโหลด เขาก็จะทำการ import ให้เรานะครับ ตรงนี้เราก็คอยแป๊บหนึ่งนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ผ่านไป 10 นาทีนะครับ แต่ว่า Import ประมาณ 3-4 นาทีนะครับ ประมาณนั้นเลยเนาะ เสร็จแล้วเราก็ ปิดไปก็ได้นะครับ แบบนี้ หรือว่าจะกด Visit Site ก็ได้นะครับ ธีมที่เราทำการติดตั้งไปนะครับ ก็จะทำการปรับเปลี่ยนนะครับ ลงปลั๊กอินนั่น ติดตั้งปลั๊กอินนี่ ทำ contact form มาให้นะครับ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ จากหน้าตัว WordPress หน้าเว็บไซต์ของเรานะครับ เดิมที่เป็นแบบนี้อยู่นะครับ ผมจะทำการกด F5 refresh ให้ดูนะครับ ก็จะกลายเป็นหน้าตาสวยงามแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห เสียงก็เปลี่ยนด้วยนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ทั้งนี้เนี่ยเราก็มาดูนะครับ ว่าเราจะทำการปรับแต่งตรงไหนนะครับ แก้ไขตรงไหนนะครับ ก็สามารถทำได้ทุกส่วนเลยนะครับ เพราะว่าแต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นเว็บสำเร็จรูปนะครับ ที่แบบว่าเขาปรับแต่งมาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแนะนำวิธีการปรับแต่งนะครับ แล้วก็แก้ไขในแต่ละส่วนไปเลยนะครับ คุ้มค่าไหมครับ คุ้มค่าที่จะคอยไหม <laughs> จากเว็บโล่งๆนะครับ มาเป็นเว็บแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ดูว่าสวยงามดีนะครับ แล้วก็โอเคด้วยเนาะ แบบนี้นะครับ นี่ก็จะมีในส่วนของตัวต้นไม้นะครับ ขายด้วยเนาะ นี่ Star Cactus นะครับ 30 เหรียญ ผมว่าน่าจะแพงภาชนะหรือเปล่านะ อันนี้ก็ลองดูได้นะครับ สังเกตว่าเวลาที่ของที่เขาออกแบบมาแล้วนะครับ ก็ดูสวยงามมากเนาะ แล้วก็ใครที่แบบว่าออกแบบไม่ค่อยถนัดนะอะไรเงี้ย ก็สามารถใช้แบบนี้ได้นะ ผมว่าก็ประหยัดเวลาดี แล้วก็แบบว่าสะดวกมากๆเลยนะครับ อ่ะโอเค ตอนนี้เราได้หน้าตาแบบนี้แล้วนะครับ ก็ใครนะครับที่ ยังไม่เคยทำมาก่อนนะครับ ก็ลองทำตามด้วยการ Import ข้อมูลเข้ามานะครับ แล้วก็ลองเลือกแบบให้เลือกแบบเดียวกับผมก่อนเนาะ เวลาที่แบบว่าเรามาตั้งค่าอะไรเนี่ย เราจะได้รู้ก่อนนะครับ ว่าเอ้ยอันเป็นแบบนี้นะครับ ไม่เสียเวลามากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอที่แบบว่าทำเป็นแล้วนะครับ เข้าใจแล้วว่าในส่วนนี้มันคือตรงไหนเนาะ ก็จะได้มาปรับแก้ของตัวเองได้นะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ ถ้าอยู่ในคอร์สก็กดซื้อคอร์สอื่นด้วยก็ดีนะครับ <laughs> โอเคครับ ลิงก์บางลิงก์นะครับที่ผมให้ไปก็เป็นลิงก์ Affiliate นะครับ ถ้าท่านซื้อผ่านลิงก์ Affiliate ผมก็จะได้ตังค์ครับ ผมก็จะไปใช้กินนมไปเที่ยวซื้อของให้ที่บ้านประมาณนั้นนะครับ <laughs> ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ฝากติดตามวิดีโอต่อๆไปกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ